ดู นั่นนะครับ อุชะ เดี๋ยวนะ ดูโดนแล้วนี่ โดน น่าจะมีไซส์ตัวนี้ แม่ ใช่เปล่าโอ้ดูดึงสายคายเลยอ่ะ นี่โอ้ใหญ่ใหญ่โอ้ดูใหญ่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  ดูนะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ วันนี้ช่างณเดชพาทุกคนลงคลองนะครับ พาทุกคนมาปักเบ็ดหาปลาชะโดกัน เบ็ดเนี่ยคลิปนี้เรามีกัน9คันนะครับ เนื่องจากมันหักมันอะไรไปหลายคันครับ ยังไม่ได้ซ่อม คลิปนี้ก็9คันก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวช่างณเดชตัดช็อตไว้ที่คันนี้ครับ ปักเราใช้เหยื่อปลาดุกนะครับ เบ็ด9คัน ลูกปลาดุกตัวเล็กๆก็ได้เวลานะครับ ตอนนี้ประมาณสัก น่าจะ2 ทุ่มนะ มาครับ เรายัง ไม่เคยกู้ช่วงค่ำกันเลยชะโด คลิปนี้เรา ปักเมื่อช่วง บ่ายๆเย็นๆนะครับ มาคันนี้โดนนี่ มาชมชะโดติดกลางคืนกันบ้างครับผม ดู อุ้ยไซส์ไม่เล็กด้วย แม่ดูครับดู ดู นั่นนะครับ ดูนะ นี่ อุชะ เดี๋ยวนะ ฮึบชับเอานี่ แม่ชะโดรอบค่ำครับ ไซส์น่าจะประมาณสักโลฝ่า2 โลครับ ชะโดตัวนี้เนาะ เอาคำนี้นับหนึ่งครับผม เดี๋ยวลองไปดูคันอื่นๆต่อครับ บวกละหนึ่ง ปลดปลาออกแล้วเราก็ เกี่ยวเหยื่อไว้อีกครับ ลูกปลาดุกแบบนี้นี่ใครจะทงเบ็ดชะโดนี่ แนะนำลูกปลาดุกครับไซส์กำลังสวยแบบนี้เลยนี่เด็ดมากๆคันสุดท้ายโดนกัดครับนี่ คัน งงไปหาต้นจากนี่ แม่แต่ว่าหลุดทุกคน นี่สายเชือกมาพันกับ ต้นจากรอบนึงครับนี่ แล้วก็เบ็ด มาสะบัดเบ็ดหลุดติดอยู่ตรงโคนจากตรงนี้ เอา คำนี้ได้ตัวเดียวนะทุกคน แม่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อไปอีกครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเอาตัวหนึ่งไปชั่งเนาะ ไปครับ หนักเท่าไหร่นี่ โอ้ย อู้เกือบ2 โลครับขาดอีกนิดเดียว ชะโดตัวนี้นะ แม่อ่ะคำนี้เราได้แค่ตัวเดียวครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปเจอกันอีกรอบนึง เฮ้ย เหมือนเห็นน้ำไวๆครับ โดนหรือเปล่า อุ้ยนี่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  มาครับทุกคน ดูโดนแล้วนี่ โดนโดนโดน มา ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับโอ้โหดูดึงนี่ อุ้ย น่าจะมีไซส์ตัวนี้ มา ใหญ่เปล่าโอ้โหดูดึงสายคายเลยอ่ะ นี่โอ้ใหญ่ใหญ่โอ้ดูดูใหญ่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 ครับโอ้ยเบลอเลย ใหญ่เบลอเลยครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้โหทุกคน โอ้ย โอ้ใหญ่จริง นี่ โอ้ใหญ่เบลอเลยครับ ไซส์น่าจะ4 บวกนะตัวนี้ แม่เริ่ม ตอนเช้ากันด้วยตัวเบลเลอร์ครับเมื่อคืนเนี่ยเมื่อค่ำเนี่ย ได้ไปตัวหนึ่งแต่เล็กกว่านี้ เด็ดจริงๆครับ ตอนแรกว่าติดนิดเดียวที่ไหนได้ติด2 ตาคู่เลยนะแม็กนะ โอ้ นี่ แม่โดนแล้วครับชะโดใหญ่รอบเช้า สายคายหมดเลยนะแม็กนะโอ้โห อ่ะไปดูคันอื่นต่อครับ โดนโดนโดน นี่ครับดูอุ้ย ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ นี่ โดนกันอีกหนึ่งตัวครับป้าบเขาให้นี่ แม่ ดูครับ ก็สรุปเมื่อค่ำได้ตัวหนึ่งเนาะ เช้ามาโดนตัวใหญ่ครับแล้วก็ได้ตัว เล็กใหม่ตวงเช้าได้2 ตัวนะรวมคลิปนี้เป็น3 ตัวทุกคน ปักชะโดหมายนี้ก็ยังเด็ดเหลือเกินครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาชะโดชุดนี้ไปชั่งกันครับ มาลองดูนะครับตัวใหญ่ เท่าไหร่โอ้ไซส์5ครับ5 โล 5 โล 1 ขีดครึ่ง ตัวใหญ่นะ แม่ ของใหญ่รอบเช้าครับ โอ้ยยัง เข้ากับตัวนี้ คลิปนี้ได้ ค่ำตวงเช้า2รวมเป็น3นะครับทุกคน ตัวเล็กนี่ไซส์น่าจะประมาณ น่าจะโลครึ่ง2 โลครับไม่น่าเกินนี้หรอกก็ไม่ต้องชั่งแล้วเนาะ เดี๋ยวจะแบ่งปลาชะโดชุดนี้นะเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะยายใส่หัวกะทิลงไปผัดใช่ไหมยาย
จ้า
แล้วตามด้วยอะไรครับ
ใส่หอมจ้า
หอมซอยเหรอ
จ้า
หอมแดงหอมขาวซอยเนาะ
จ้า
วันนี้เราจะทำเมนู ต้มกะทิปลาชะโดเค็มใช่ไหมยาย
จ้า ใส่สายบัวจ้ะ
ต้มกะทิปลาชะโดเค็มสายบัวแดงอย่างนี้เนาะ
จ้า
เจียวหอมกับหัวกะทิให้แตกมันนะยาย
จ้า
จากนั้นใส่ปลาเค็ม
ใส่ปลาเราเค็มจ้ะ
ชะโดเค็มเนี่ยคือเราเอามาทอดก่อนแล้วก็บีเอาแต่เนื้อนะยาย
จ้า
จากนั้นเติมหางกะทิใช่ไหมยาย
จ้า
ต้มกะทิปลาเค็มแบบนี้ก็เป็นเมนูพื้นบ้านทางตราดบ้านเรานะยายเนาะ
จ้า
จากนั้นเราใส่อะไรต่อยาย
ใส่สายบัวจ้ะ
ใส่สายบัวแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งให้เดือดนะยายเนาะ
จ้า
สายบัวแดงเนี่ยถือว่า เด็ดมากๆนะครับใส่ส้มตำก็ได้เอามาแกงส้มก็เด็ดครับแล้วก็ ต้มกะทิปลาเค็มแบบนี้ก็ใช้ได้ปกติเมนูนี้ทางบ้านเราเขาจะใช้เป็นกระดูกปลาสละนะยายแต่ว่าเราใช้ปลาชะโดเอามา
จ้า
ก็ได้เหมือนกันครับ ดูครับ เวลา น้ำเดือดเนี่ยสายบัวมันก็จะยุบลงไปนะยาย
จ้า
ตัวสายบัวเนี่ยมันก็จะดูดน้ำกะทิเข้าไปฉ่ำๆครับผม เด็ดจริงๆนะเมนูนี้ทุกคน พอได้แบบนี้เราจะปรุงรสกันนะยาย
จ้า
เริ่มเลยครับ เนื่องจากเป็นปลาชะโดเค็มเนี่ยเมนูนี้เราจะไม่ใส่น้ำปลานะยายเนาะ
จ้า
ใส่ชูรสครับแล้วก็
น้ำตาลจ้ะ
ตัดหวานหน่อยๆครับเมนูนี้ ผง อะไรอย่างไม่ใส่ใช่ไหมยาย
ไม่ใส่จ้ะ
เพราะว่ามันยังไง
มันไม่มี
มันหมดเนาะ
จ้ะ
<laughs> ผงชูรสกับผงอะไรผงนัวเนาะผงปรุงรส
ผงปรุงรสจ้ะ
เท่านี้ก็ได้ครับผม ชิมรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้า
น้ำเดือดพักๆหอมเครื่องกะทิสุดๆเลยครับ ดูนะทุกคน ตัวปลาเค็มเนี่ยเขาก็จะไปเปื่อยละลาย อมน้ำต้มกะทิมันก็จะฉ่ำอีกแบบนึงนะยายเนาะ
จ้า
แม่แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
ต้มกะทิ สายบัวแดงปลาชะโดเค็มครับผม งัดให้ดูทีนะยาย นี่มาทุกคน มาลองชิมกันครับ คุณยายจะลองชิมให้ชมนะทุกคน เมนูนี้ฉ่ำๆเลยครับบอกเลย เมนูนี้นี่เข้าทางคุณยายแน่ครับเมนูโบราณแบบนี้นะยายเนาะ
จ้า
เด็ดไหม
เดี๋ยวจ้ะ
ต้มกะทิปลาเค็มแบบนี้เนาะ
จ้า
อ่ะเอามามีคนอยากปิดคลิปด้วยถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้ะ
อ่ะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย